สวัสดีจ้าทุกคนมากับบอสซังอีกแล้วจ้า
อันยอง ฮู้
เร่เข้ามาเร่เข้ามาคือลูกสาวตึกดำเขาคลอดแล้ว
คือตั้งแผงเลย
เออ
คือยังไงวันนี้
ลูกสาว Baby Monster comeback แล้วจ้า ไม่ใช่ comeback สิ
เดบิวต์
เดบิวต์ เดมอนของเราเดบิวต์แล้วคือนานมาก
ค่อนข้างงง เขาเก็บตัวนานนะ
เออเก็บเก็บตัวนานอยู่เหมือนกัน
แต่ว่ามันมีประเด็นเกิดขึ้น ยังไง
เออ ซึ่ง member ก็อย่างที่คนรู้กันว่า member
มีหกคนจากเดิมที่มีเจ็ดคนก็มี
มีหกคนจากเจ็ดคน เออ
น้องอายอนที่พักกิจกรรมไปก็
อายอน อืม จะเตรียมมาสมทบทีหลังว่างั้น
เออ เขาบอกงั้น
เออ
อ่ะก็รู้กันว่าจะยังไงแต่ว่าวันนี้เป็นเพลงเดบิวต์ครั้งแรกของ
จะเป็นยังไง
Baby Monster กับเพลงที่มีชื่อว่า Batter Up เด้อ
Better Up เออ
ตื่นเต้นนะ เพราะว่านี่ถือว่า
ในรอบหลายปีอ่ะ
ในรอบหลายปีหลังจากที่
Blackpink
Blackpink in your area นะ
เออ
ก็คือตอนนี้คือคายตะขาบมาแล้ว
ใช่ เพราะ blackpink จะไม่อยู่แล้ว ไม่รู้
อ้าว อ่ะ เพื่อให้เสียเวลาไปดูดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว let's go อู้
เออ
คือเป็นในกล่องนะ
YG YG
เป็นวีในกล่องนะ
โอ
อู้้
center เลย
เลิศนะ
แจนนี่ของเรา
อืม อู้ โอ
โอ้
้ สวยมาก
อุ้ย
เฮ้ยเสียงเลิศนะ
โอ้
อู้
โอ
อู้
้ อุ้ยสวยขึ้นมาก
อ้าว อู้ ว้าว
เออ อุ้ยสวยมาก
อู้ดี
ฉ่ำมาก
สวยมาก
เป็นไทย
อู้ โอเค เป็น feel feel นะ
เออ
โอ้
เออ คือมัน
สวยมาก
สไตล์ YG เกิน
โอ้
โอ
โอ้แต่ช็อตนี้สวยนะช็อตนี้สวยนะ
้
อืม โอ้บรา
เออ
โอ้ เออ
เออ
เออ เออเล่นหูเล่นตานะ
ช่ำ
โอ
สวย้มาก
โอ้ดีมาก ที่ฮุกดีนะเอาจริง อู้ อืม เอาละเอาละ โอ้ โอ้ เป็นท่อนแพะ เฮ้ยดีนะ ท่อนนี้ดีนะ โอ้
เมื่อกำลังเป็น
อุ้ยท่าเต้นดีนะ
เชียร์ลีดเดอร์ เออ
โอ้ เออ มี ending ส่งท้ายให้ด้วย
ฉ่ำมาก
สามารถก็ยืนกลางไปเลย
เออ
อ่ะ Batter Up ยังไง
คือมันเป็นสูตรสำเร็จของ yg เกิน
คือเขาเรียกว่าเป็น signature ของ yg
คือค่อนข้างอึ้งเกิน
เออ
คือมันมาเป็นแนวเดิมเกิน
คือนี่รู้สึกว่า
คือฉันฟังแล้วมันเป็น feel แบบเหมือนเป็นเพลงเพลงของ gen gen สองอะไรเงี้ย คือมันค่อนข้างที่จะรู้สึกเก่าเกิน
อืม คือเนี่ยรู้สึกว่ามันสามารถที่จะแบบจำหรือว่าทำให้จำได้มากกว่านี้แต่รู้สึกมันยังไม่ค่อยจำเท่าไหร่
เออ ใช่
แต่ที่ชอบอะชอบท่อนท้ายนะ
เออชอบท่อนท้ายเหมือนกัน
คือฟังแล้วมันดูแบบ energy มันขึ้นหน่อยแต่ช่วง
เออทุกคือเป็นเป็นอะไร feel อะไรแบบเนี้ยตลอดเลย
ซึ่งแต่แต่ช่วงแรกอะจนถึงกลางๆรู้สึกว่า ก็เรื่อยๆก็เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
มันนิ่งมันนิ่งเกินเออ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบท่อนฮุกเท่าไหร่ เพราะมันแอบ drop beat แล้ว แต่มันก็มีความเป็นท่อนจำอ่ะแต่ส่วนตัวไม่เฉยๆละกัน
แต่ในเรื่อง เอ็ม วี ก็คือเป็น เอ็ม วี อย่างที่รู้คือ yg เขาเล่นแบบ prop เวอร์ prop เซตอลังการอะไรเงี้ย
เออ
ก็เป็นสไตล์ของเขา
เป็นสไตล์เป็นสไตล์กล่องเอย
จริงๆอะเราคาดคาดของความใหม่
เออ
ความแบบความที่มัน
ความสดใหม่
อยากได้ความรู้สึกที่มัน fresh สำหรับ Baby Monster เพราะแบบน้องๆแต่ละคนก็คือแบบ
เออ คือของเยอะอ่ะคือเขามีของ
เออ แต่รู้สึกว่ามัน
เหมือนยังขุดยังไม่ได้ขุดมาอะคือขุดยังไม่ถึงครึ่งอะเอางี้
อ่ะ หรืออาจอืม ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นแต่ makeup อะไรเขาก็ดีอยู่นะแต่ว่านี่ว่าชุดก็ยัง
ชุดยังธรรมดาเลยเลยเออ
ก็ยังได้อีกก็ยังได้อีก
ชุด
คือลุคอาจจะยังไม่ใช่อาจจะอาจจะเป็นเพราะว่าลุคน้องแบบยังยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
แต่นี่ว่าเขาโมลุกมาดีนะ
จริง
เออคือจากที่ดูในรายการแล้วคือเหมือนแบบ
คือออร่ามันออก
เออ
คือมันแบบเนี้ย
พอ
คือความศิลปินนะเออ
องค์ลงศิลปินลง makeup ลงคือมันเออคือมันรู้สึกชายขึ้น
มันจะเป็นอะไรแบบนี้ คือคือเออใช่ใช่ถูกต้องเออ
เออ คือถ้าจะดังเนี่ยดังเพราะตัวน้อง
จริง
ดังเพราะตัวน้องละไม่ใช่เพราะเพลงละ
คือเนี้ยคือน้องแบกเพลงอยู่
เออคือแบกเกิน
สุดๆแต่นี่ว่าเขาอาจจะแบบเออลองเชิงมาก่อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคือไม่รู้คือไม่รู้ว่าคือไม่
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่รู้
คือไม่รู้ว่า yg จะตั้งแบบคอนเซปต์ Baby Monster มาเป็นแบบเวไหน
เออเพราะรู้สึกว่าเหมือนมาแล้วคือยังยังไม่เห็นความ unique ความคอนเซปต์ชัดๆของวงอะไรเงี้ย่
อืม ใช
คือเหมือนเป็นเป็นคอนเซปต์พื้นฐานของ yg ตอนเนี้ยที่เห็น
เอาจริงอันเนี้ยคือถ้าบอกว่าเป็น Pre-release ก็คือเชื่อนะ
เออเอออ่ะพี่ลีละกันเนาะยังยังไม่ได้บิว
อาจจะเป็น
แกล้งแกล้ง
เช่นนั้นแต่ดีใจนะที่มีคนไทย
ทั้งสองคน
ทั้งสองคนที่แบบ
แล้วซีนดีมาก
จริงน้องแบบ airtime ค่อนข้างก็โอเคนะ
ค่อนข้างฉ่ำ
เรามาทีทีคือจึ้งคือกรุบ
ปิดเป็น center เออ
แต่คนอื่นๆในวงก็คือ member น้องคนอื่นก็คือ
ก็กระจาย airtime กันได้ด
เออีแต่ละคนมีซีนที่ฉ่ำๆของตัวเองนะเออมีหลายคนที่แบบน่าจึ้งนะ
อืม จริง
เอางี้เธอคาดหวังอะไรสำหรับ comeback ต่อไป
comeback ต่อไป
เลย
first comeback เหรอ
เพื่อ comeback นะ
ขอให้มันหาความ unique ของวงอะหาคอนเซปต์ที่ชัดเจนแล้วขอขอความแปลกใหม่ก่อนหนึ่งอะ
คิดว่า อืม แปลกใหม่ในที่นี้หมายถึงว่า
แปลกใหม่ที่ไม่ใช่โมเดล
เหมือนแต่เดิม
เออโมเดล yg
เอออยากให้มีความแบบหลุดกรอบมานิดนึงบ้าง
เออให้เป็น yg สามจุดศูนย์อะไรเงี้ย
เออให้มันแบบอะไรที่มันอีโวหน่อย
เออ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ Baby Monster นะว่าที่ rookie เพิ่งเดทสดร้อนๆเลยก็เป็นกำลังใจ
เออเป็น hot hottest rookie
ก็คอยจับตามองว่าอนาคตจะยังไงนะจะคิดว่ามีแววปังแน่นอน
ยังไงก็ปังอยู่แล้ว
เพราะน้องเขาเลิศ
เออ
ในจุดนี้
อ่ะก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันเราด้วยจ้า
ตอนนี้อันยอง